ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับแบบอีกคลิปหนึ่งเนาะก็ต่อเนื่องนะครับจาก เมื่อวานที่พูดถึงแผนการเล่นของเจอร์เกนเพสนะครับ จริงๆเมื่อ เย็นนี้นะครับ ผมก็ได้แชร์ ที่อาจารย์อรุณนะครับได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องการ press นะครับ สอนการ press นะครับ จริงๆอ่ะพื้นฐานเลยนะครับ ตั้งแต่แรกๆเลยอย่างช่วง2เดือนแรกเนี่ย เด็ก U13 ที่ผมทำอ่ะ2เดือนแรกผมจะปรับเรื่อง coordination ซะเป็นส่วนมากครับ แล้วก็ การวิ่งรอบสนามฟุตบอล ผมจะให้วิ่งน้อยมาก ดังนั้นเด็กนะครับก็จะวิ่งโดยที่ตามตำแหน่ง ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตามตำแหน่งตั้งแต่แรกๆเลยแล้วตาม พื้นที่ที่ตัวเองดูแลอยู่ตั้งแต่แรกๆเลย เริ่มตั้งแต่วิ่งตัวเปล่าก่อนนะครับวิ่งตัวเปล่าก่อน สอนวิ่ง มี marker วางไว้นะครับจุดเริ่มจุด ที่จะไป นะครับจุดที่ speed จุดที่วิ่งถอยมาดูแลประจำตำแหน่ง อย่างเช่น โค้ชนะครับ เล่นระบบ 4-4-2 ดังนั้นก็จะมี marker วางไว้ว่าแบ็ค ซ้ายแบ็คขวาตรงไหนดูแลพื้นที่ตรงไหนวิ่งหุบวิ่งบานตรงไหน นะครับปีกซ้ายปีกขวากองกลางกองหน้าคู่วิ่งยังไง วิ่งจากตัวเปล่าก่อนนะครับ ฝึกวิ่งจากตัวเปล่าก่อนจนชินทั้งผู้เล่นและผู้รักษาประตูเพราะผู้รักษาประตูก็ต้องวิ่งออกมาตัด วิ่งออกมา คอยตัดบอลนะครับแล้วก็อ่านเกม วิ่งสลับกันช้าเร็วนะครับ ตาม step แล้วก็ที่โค้ช วางไว้นะครับว่าจะให้วิ่งกี่นาทีให้ ฝึกวิ่งแบบเนี้ยกี่นาทีนะครับ แล้วถึงจะลองด้วยทิศทางของบอล เช่น คู่ต่อสู้โจมตีมาทางด้านนี้บอลมาทางทิศทางนี้ แบ็ค เซนเตอร์กองกลาง move เพื่อจะไปหาบอลตำแหน่งไหนแบบไหน เพื่อไม่ให้เสีย shape นะครับ ดังนั้นการให้วิ่งรอบสนามแบบที่เคยทำอยู่อ่ะ อันนี้แล้วแต่นะครับส่วนผมจะให้ทำน้อยมากนะครับคือเอาเวลาที่วิ่งอย่างนั้นไปวิ่งฝึกในสนามจริงดีกว่านะครับ เขาจะได้รู้ว่าเฮ้ย เขาเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะพื้นที่ที่เขารับผิดชอบที่ต้องวิ่งไปหาเมื่อบอลมาถึงโซนเนี้ย เขาต้องวิ่งเข้าไปละ เข้าไป pressure ละ เข้าไป delay ละนะครับฉะนั้นเมื่อแบ็กเข้าไป pressure delay เสร็จ ตัวเซนเตอร์ก็ต้องเข้ามา cover นะครับ เซนเตอร์อีกคนนึงก็ต้องเข้ามา ยืนในตำแหน่งที่ balance กันของแผงเกมรับ กองกลางก็เหมือนกันก็ต้องมา cover นะครับหรือบางทีก็เข้าไปประกบตัวใกล้ ที่มา support ฝ่ายที่ครองบอล ดังนั้นนะครับ ลองคิดใหม่นะครับว่าเอาเวลาที่วิ่งรอบสนาม10รอบเนี่ย มาวิ่งแต่ละตำแหน่ง และ ให้เขาเห็นชัดว่าเฮ้ยนี่แหละคือโซนพื้นที่ของฉัน นี่คือพื้นที่รับผิดชอบของฉัน ตำแหน่งแบ็ค เราวางเป็นแถว5แถว นะครับแถว5แถว5ช่อง ของพื้นสนามแนวยาวนะครับแบ็ค วิ่งเส้นไหนวิ่งช่องไหน กองหน้าริมเส้นวิ่งช่องไหนปีกวิ่งช่องไหน กองกลางวิ่งช่องไหน และจะง่ายครับและจะง่าย ให้เขาวิ่งทุกวันทุกวันจนความเคยชินนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วเริ่มทดสอบก็คือบอลมาทางด้านนี้เขาจะบีบมาทางด้านนี้ บอลมาทางด้านนี้เขาบีบมาด้านนี้ บอลมาแดนหลังเขาลงมาช่วยตรงนี้แล้ว support ตรงนี้รองตรงนี้ ฝึกได้เหมือนกัน นะครับ มันเป็นแบบฝึกเหมือนกันฉะนั้นการ press ต้องอย่าลืมว่าทุกแบบฝึกคุณต้องมีที่มาของบอล นะครับ ที่มา ช่วงเวลาที่ฝึก และก็ปลายทาง เอาเหตุผลจริงๆของฟุตบอลนะครับ บอลมาจากที่ทางไหนได้บ้างนะครับแล้ว ต้องเจอกับ บอลแบบไหน นะครับบอลแบบทะลุช่องไหมบอลแบบ วางบอมมาไหมข้ามกองหลังมาไหมวางบอลโด่งวางบอลยาวมาไหมนะครับพยายามออกแบบทั้งในทิศทางที่บอลมาต่างกันมาจากตรงกลางสนามเหรอมาจากตรง เลยหัวกะโหลก เข้าไปในแดนคู่ต่อสู้เหรอ มาจากริมเส้นเหรอนะครับ วางบอลขวางไป ให้กับอีกฟากหนึ่งเหรอ หรือว่าวางจากแบ็คเข้ามาโซนระหว่าง ข้ามหัวกองหลังนะครับ มาโซนระหว่างกองหลังกับผู้รักษาประตูเหรอนะครับ หรือบอลผู้เล่นฝ่ายรุกเลี้ยงมาเจาะทางริมเส้น ฉะนั้นฝ่ายที่เข้าไป pressure ฝ่ายที่เข้าไปบีบ มีตำแหน่งไหนบ้าง มีใครบ้าง เลี้ยงมาตรงกลางสนามเหรอ มีตัว support เข้ามาซ้ายขวาสองข้างเหรอ เข้าบีบยังไง เข้าประกบยังไง ฝึกตั้งแต่แรกๆครับ แทนการวิ่งรอบสนาม นะครับ ต้องมีที่มา ช่วงเวลาที่ฝึก และปลายทาง นะครับ ปลายทางก็คือป้องกันไม่ให้ฝ่ายรุก ยิงประตู นะครับ ส่วน เข้าไปบีบแบบฝึกของเราต้องจำไว้ว่าสมมติว่าวันนี้เราจะฝึกใน เรื่องของเกมรับ เราก็ต้องโค้ช แล้วก็สอนเด็กเฉพาะเกมรับ และต้องบอกเด็กด้วยวันนี้ โค้ชก่อนจะฝึกนะครับ โค้ชจะสอนเรื่องการวิ่งเข้าไปบีบเข้าไปเพส นะครับ ต้องบอกเหตุผลเขาด้วย เดี๋ยวเขาจะสงสัยว่าทำไมโค้ชอะมัวแต่สอน ฝ่ายรับ นะครับ ฝ่ายรับเมื่อแย่งบอลได้ทำไง เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็ว แนวแรกที่ต้องสอนเขาเลยคือเจาะแนว ลึก นะครับ ฉะนั้น ก็อยากให้ โค้ชหลาย ๆ ท่านลอง ใครที่ยังไม่ได้ทำแบบนี้ครับ ก็ลองคิดแบบนี้ดูนะครับ ก็ลองดูครับว่าอาจจะดีขึ้นกว่าเก่าไหมอะไรเงี้ยครับ ฉะนั้น ในคนที่จะเล่นในสไตล์ Gegenpress นะครับ สอนเขาวิ่ง ก่อน นะครับ สอนเขาวิ่งก่อน นะครับ วิ่งแย่งบอลก่อน สร้างนิสัย แย่งบอลเก่งก่อน นะครับ ต้องแย่งบอลเก่งก่อน แล้วเมื่อแย่งบอลได้ เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็ว แนวแรกที่ต้องมองคือแนว ลึก ลึกไม่ได้ให้ กว้าง นะครับ สร้างนิสัยตรงนี้ก่อน นะครับ ทีเนี้ย รายละเอียด detail เช่น เมื่อ บีบ pressure press ขึ้นไปสูง มันจะมีตัววิ่ง press และตัวรอง สังเกตนะครับ press สูงแล้วมีตัวรอง หรือตัวเข้าประกบ ตัว cover ตั้งแต่แดนบน ชั้นที่2ก็คือตรงกลาง ลิเวอร์พูลนะครับแผนของเจอร์เกนเพรสเนี่ย มีแนวรับอยู่2ชั้นก็คือ แดนบนแดนกลาง ก่อนจะมาถึงแนวหลัง นะครับก่อนจะมาถึงแนวหลัง ทำยังไง โค้ชต้องวางให้ถูกวาง marker วางทิศทางการวิ่ง press นะครับแล้วก็ ฝ่ายรุกทิศทางบอลมาทางไหน ที่เราจะเจอเนี่ยมันจะมาทางไหน นะครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่ เรื่องนี้ก่อนละกันใครที่ สงสัยเรื่องการ แบบฝึกการสอนการเพสนะครับก็ไปดูคลิปที่ผมแชร์ไปก่อนหน้านี้ของอาจารย์อรุณได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า แผนการสอนทุกแผนการสอนนะครับ นอกจาก เทคนิค skill small size แล้วเนี่ย ที่เราเขียนกันตอนอบรม intro นะครับ ต้องมีที่มาด้วย ที่มาของบอล ช่วงเวลาช่วงแบบฝึกและก็ปลายทาง นะครับ ใน เวลา small size นะครับต้องเอาสถานการณ์จริง เข้ามาอยู่ในแบบฝึกให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็แต่ละโซนแต่ละโซนแต่ละพื้นที่เนี่ยถ้าโค้ชเข้าใจแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะง่ายนะครับ ในเกมรุก ช่อง5ช่องแนวยาว นะครับในเกมรับ แนวขวาง หรือละเอียดมากไปกว่านั้นอีกก็คือแบ็ค ช่องแค่นี้นะพื้นที่ดูแลตรงนี้นะกลาง3ตัวกลาง2ตัวกลาง4ตัวพื้นที่ดูแลแค่นี้แค่นี้แค่นี้ รายละเอียดมีอยู่ ฉะนั้นเข้าใจตรงนี้ก่อนสอนให้เด็กเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ก็สวัสดีครับ